มันมีหลุมพรางตัวหนึ่ง ที่หลายคนยังรอ upline หลายคนยังไม่สามารถเป็นเถ้าแก่ได้ หลายคนยังไม่มีความเพียรในการที่จะมา ถ้าเมื่อโตเองคุณยังอาศัย upline อยู่ลูกคุณจะอาศัยคุณได้ไหม
ไม่ได้
นี่ไงมันเป็นหลุมพรางไหม
เป็น
คุณดูดีๆคุณดูดีๆแค่หนึ่งแตกสองน่ะผมไม่ต้องการคุณออกมาเป็นคันรถนะ หน้าที่ของใครของมันมาต้องเอาคนติดตัวมากี่คน
สองคน
คุณจะไม่สามารถสำเร็จได้ถ้าคุณขาดลูกสองลูก
ขอ
ลูกสองลูกลูกซ้ายลูกขวาเนี่ย
ลูกซ้ายลูกขวา
จริงไหมผมพูดถูกไหมถ้าคุณไม่แตกลูกลูกก็ไม่แตกหลานคุณมาเท่าไหนคุณมาเท่าเดิมมาเท่าเดิมมาเท่าเดิมมันจะสำเร็จไหมถามก่อน
ไม่สำเร็จ
ก็นี่ไงไปหลุมพรางไหม
หลุมพราง
หลุมพรางไอ้เดี๋ยวรับผมหน่อยนะทำไมเหรอวันนี้พอดีที่บ้านเนี่ย สามีไม่สะดวก ลูกก็ไม่บอกว่าแม่ทำแม่ไม่ทำเลย ก็เลยต้องอาศัยอะไร upline พอจะมีที่ว่างสักที่ไหม upline ก็ทำหน้าที่เอ้ยได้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 จัดให้เดี๋ยวจัดให้เป็นไงครับทั้งคู่เลยครับ
พุ่งเลยเหรอ
ขอโทษครับพี่ผมไม่รู้พี่กินน้ำ
พุ่งเลยเหรอ
มันโดนขนาดนั้นเหรอพี่เลยมันโดนมากๆเลยใช่ไหมเอาผมพูดถูกไหมเราที่ตามผมดีๆนะ
โดนเจ็บ
แค่ที่มันโดนเต็มๆคือป้าป้อม ป้าป้อมบอกจะรับเต็มๆเลยไม่ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้น้ำมนต์ให้ก่อน ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล นะครับมันยากนะกว่าจะเจอโอกาสแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่จะเจอมานะใช่ไหม ก็รู้ไหมว่าเรื่องนี้ ที่หลายคนเนี่ยติดอยู่เรื่องนี้ครับ ใช่ไหมพี่
พยายามแก้อยู่
ไม่ได้บอกผมยังพูดไม่จบ มันมีความหมายหนึ่ง ถ้าเป็นผู้หวัง อยู่ในกรอบที่ยังไม่มีความรู้ยังต้องถูกเติมเต็มหน้าที่เราต้องทำอะไรครับทำหน้าที่ของเราก่อน
ตอนนี้
อยู่ๆจะไปบอกเฮ้ยพี่มาเลยธุรกิจของคุณคุณมานี่ยังมึนๆงงๆอยู่ว่า จะกูจะไปยังไงวะแฟนก็บอกว่าถ้ามึงออกนอกบ้านมึงกลับมาเลิกกัน งานนี้สมมติจบนะจบแน่มาไม่ได้แน่สมมตินะผมพูด ใหม่ๆของทุกคนถ้ายังไม่เกินลองงานยังไม่ผ่านประมาณ90วันเนี่ยคุณจะทำหน้าที่อะไรคุณก็ทำ แต่ถ้าลูกเลี้ยงไม่โตไปว่าหลัง3 เดือนไปยังเลี้ยงอยู่3 ปียังเลี้ยงอยู่จบครับ อันนี้ตรงประเด็นไหม หลุมพรางไม่ได้แปลว่าไม่ให้ดูแล แต่ถ้าดูแล้วไม่โต คุณนั่นแหละผิด แต่คนไปรับส่งคนนี่แหละผิดผมพูดถูกไหม ก็คุณไปปลูกนิสัยเขาอะ อันนี้พูดถึงออฟไลน์อยู่นะออฟไลน์อยู่นะเดี๋ยวจะสนุกกว่านี้เข้าไปเรื่องออนไลน์ คุณดูนะมันยากอยู่ center มันอยู่ไกลไงอุตส่าห์มาลงทุนทำตรงนี้ไว้ให้แล้วเนี่ยหน้าอุตสาหกรรมเนี่ยป่านนี้ผมก็เห็นหน้าอุตสาหกรรมอยู่ 3-4 คนเนี่ย ไม่เพิ่มคนในอุตสาหกรรมให้มันน่าที่จะเพิ่มได้เพราะมันติดอยู่แค่เรื่องเดียวมันมีหลุมพรางตัวนี้อยู่ ท่านว่าจริงไหม
จริง
เพราะตราบใดที่เรายังรู้สึกว่า พี่ใหญ่ไปรับเขามาไม่ได้เขาเลยไม่ มาถ้าเขาเป็น downline เกิน5 เดือน6 เดือนปีนึงแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่โตครับแต่ถ้าก็เป็นผู้หวังเรายังไม่เกิน3 เดือนหน้าที่เราต้องทำให้ดีครับ1สร้างสายสัมพันธ์2สร้างความรู้สร้างความเข้าใจคนเราก็รู้ว่าเป็นงานของเขาเขารู้ว่าเขาทำได้เขาไม่รอเราหรอกไม่ทันกิน จริงไหม เขาอยากโตเนี่ยไม่ใช่โตเพราะเรานะ ที่ไปรับเขานะ โตเพราะเราไปรับลูกของเราไม่ใช่โตเพราะ upline ไปรับเรามาฟังดีๆเขาจะผิดหมดถ้า upline รับเรามาแล้วลูกเราล่ะ ให้ดูแล จบไหมครับจบไหม
จบ
ผมกำลังให้ทุกคนคิดตามผมดีๆพอเราแก้หลุมพรางนี้ไม่ได้เรารู้เราแก้ครบโอ้ขาดข้อนี้อยู่อ่ะ มันถึงไม่โต มันจะโตได้ยังไงล่ะก็รถคันหนึ่งรับได้4 คนมันจะมา5 คนยังไม่ได้เลย ผมพูดถูกไหม
ถูก
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไว้คราวหน้าไหมพอดีรถเต็ม ตายแล้วกูธุรกิจมีรถเต็มด้วยไหม
อืม
จริงไหม แล้วก็จริงแถวบ้านมึงอ่ะไม่มีรถเลยเหรอมึงไม่รู้เลยที่เนี่ยมาอย่างไงได้มั้ง มึงจะต้องรอรถคันเดียวเลยเหรอ ถ้าผูกยึดติดแบบนี้ โตไหม
ไม่
ระหว่างรุ่งกับร่วงอันไหน
ร่วง
ไม่แปลกที่ทุกคนร่วงอยู่ เพราะความเข้าใจไม่ถึง ผมก็เพิ่งจะเข้าใจมันโอ้ ทำไมบรรยากาศทุกอย่างก็ระบบทุกอย่างดีหมดแต่ทำไมมันมีอยู่แค่นี้วะอ๋อแล้วก็ไปนั่งเช็คผู้นำแล้วอ๋อผู้นำคนนี้มีรถเลย กตีเลยรถคันหนึ่งมาได้กี่คนอ๋อผู้นำคนนี้ก็มีรถ ไอ้คนนี้ก็มีรถเว้ยก็นับสมมติไปกันทั้งหมด20 คนมี4คันก็ถูกแล้ว20 คน เพราะมันเกินแล้วมันนั่งไม่ได้นอกจากรถเนี่ยกระบะมันจะได้เพิ่มหน่อยแล้วทีนี้พอให้เขามานั่งข้างหลังมันยังมี4คนชอบนั่งถ้าฝนก็ตกแดดก็ร้อนมันจะไปนั่งยังไงตัวนี้ จริงไหม
จริง
คุณรู้ไหมว่าข้อหลุมพรางข้อเนี่ยมันเป็นกับเครือข่ายทั่วโลกเลยครับ แต่ผมสำเร็จผมก็ย้อนมาหาผม ทุกคนเคยฟังประวัติผมไหม
เคย
มี upline ไปรับไหม
ไม่
ขึ้นรถเมล์เลือกสีเลย ขนาดเลือกรถเมล์เลือกสีเลยนะ ก็ผมบอกวิธีการไปแล้วลงทุนส่วนหนึ่งเงินที่เหลือไว้เป็นค่ารถเมล์สีครีมกับน้ำเงิน กับสีเขียวเท่านั้น2 บาทกับ2 บาท10ถ้า3 บาท 10พวกเป็นสีส้มไม่ขึ้นเพราะเงินมันมีจำกัด ต้องนั่งให้พอเดือนถ้าไม่พอเดือนไม่รู้จะอาศัยกันแล้วตอนนั้น โตไหม เดือนแรกได้10,000 เขาว่าเดือนแรกได้10,000เนี่ยจากไม่รู้ ซ้ายมี10ขวามี10กว่าจากคู่ได้10คู่ได้10,000จากไม่มีทุนจากเหลือ 2,000 กว่าบาทเนี่ยพอได้ทุนมา10,000เดือนหน้าไปต่อได้ไหมรู้ไหมเดือนหน้าได้50,000ข้างซ้าย50กว่าจาก10อะแตกไป50กว่าแตกไป50กว่าได้50,000เป็นไงไปเห็นงานไหม เดือนแรกได้10,000เดือนที่สอง50,000กี่เปอร์เซ็นต์คิดกันเป็นไหม ลองค่อยๆคิดที่มัน9กี่เปอร์เซ็นต์กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ400% รู้ไหมเดือนที่3ได้แสนโอ้จาก50,000รวมไปเป็นแสนขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์มีไหมงานขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้3 เดือนได้แสน ยังไม่พอเดือนที่4ยังซ้ำอีกได้แสนกว่าบาท พอเดือนที่5ได้200,000 กว่าเป็น manager เลย22 ปีที่แล้วมียงเหิงตัวเดียวมีสาขาที่เดียวสาขาเราดูดีไปเพราะสินค้าเต็มเต็มมียงเหิงอย่างเดียว ซิงเกิลมีสาขาที่เดียวแต่ทำ5 เดือนขึ้น manager ได้มา600,000 กว่าบาท upline ยังไม่รู้เลยเพราะไม่เคยยุ่งกับ upline เพราะถ้ารอ upline ป่านนี้อาจจะไม่มีเราเราก็ได้ upline มีรถทุกคนเลยนะ แต่เราก็มีรถครับรถสาธารณะ ไม่เคยเจอรถไฟฟรีรถเมล์ฟรีไม่เคยมีรุ่นที่เราทำ จริงไหมไม่เคยเจอ เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งผมเข้าใจแผนผมจับมือท่านประธานจับมือ ท่านประธานครับ ผมคุยกับท่านมา5 ชั่วโมงครึ่งเมื่อวานกับวันนี้6 ชั่วโมง11 ชั่วโมง ผมดูแล้วผมเอาด้วยนะแต่ขอเรื่องท่านอย่าเปลี่ยนแผนได้ไหมครับบอกนานบอกนะท่านตอบว่าท่านอย่าเปลี่ยนแผนนะครับ โอเคผมจะไม่เปลี่ยนแผนภาพนี้ไปกดดูในภาพยนตร์นะ มีอยู่เพราะมีหลักฐาน ผมบอกแล้วแผนใจผมไม่ได้หรอก เพราะผมรู้ว่าผมรวยได้แต่ผมกลัวเขาจ่ายผมไม่ได้ผมถึงจับมือเจ้าของ ไปคุย5 ชั่วโมงครึ่งไอ้คนที่พาไปว่าไง คุณจะแค่จะทำจะซื้อยาเขาเนี่ยคุณจะมาคุยอะไรกันนะคุยกันแล้วกันนะ ถ้าเป็นคุณคุณหนีกลับบ้านไปแล้ว วันที่สองยังนัดมาเจออีกดู upline พูด คุณจะคุยคุณจะเปิดแข่งกับเขาเหรอนั่น ผมถามว่า คุณเอาไว้ที่หลังเพราะคุณเป็นผู้แนะนำเนาะ วันนี้เจอเจ้าของ ผมไม่ได้รับเงินจากคุณผมรับเงินจากคนคนนี้ ผมต้องการผมมีประสบการณ์มา14 ปีเขาเพิ่งเปิดได้3 เดือน ผมจะมาอยู่กับเขาเขาเปิดธุรกิจขายตรงได้3 เดือนผมมีประสบการณ์มา10 กว่าบริษัท14 ปี ฟังดีๆ ผมคุยกับเขาปั๊บผมเห็นแผนผมมาทำได้แน่ๆไม่มีตังกูก็หาได้แต่มีอย่างเดียวเลย กลัวมาถึงเอาโซ่ล่ามไว้จ่ายไม่ได้ แสดงว่าผมคิดสำเร็จตั้งแต่วันที่จับมือเขาแล้ว เรื่องเงินว่ากันทีหลังไอ้ได้ไปหาเงินลงทุนผมใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งพอดีได้เงินมาเท่าไหร่รู้ไหม 20,000 จากแม่ค้าฝั่งธน120 120ผมก็เพิ่งรู้อีกนะ ว่าการหักหน้าที่จ่ายทันทีเนี่ยเจอแม่ค้า4เจ้าขายหวยด้วยเมื่อก่อนมีหวยบนดินเลยนะขายหวยด้วยปล่อยเงินกู้ด้วยแล้วก็ขายเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวร้านเรียงกันเลยเป็นสี่ห้อง แต่ละเจ้าให้สูงสุดแค่ 5,000 จ่ายรับ 4,250 ต่อเจ้า ผมต้องการ 20,000 ก็ได้มา4เจ้าแล้วแต่ละเจ้าห้ามบอกเขานะว่าเราจะเจ้านั้นแล้ว4เจ้านะผมเอามา4คนได้มา 17,000 พอดีเลยได้กลมๆแต่ติดลบอยู่ที่ 20,000 เป็นหนี้ทันทีเห็นเงินแค่ 17,000 แต่โดนตั้งหนี้ไป 20,000 ผมเพิ่งรู้นะโอ้ ปกติเนี่ยเขาใจดีกับผมมากเขาเก็บรายวันแต่ของผมเนี่ยเขาขอเก็บเป็นดอกเบี้ยรายสัปดาห์ ทำไมผมกล้าให้เขาก็ผมมั่นใจว่าที่นี่จ่ายเงินรายวันจะมีเงินไปจ่ายค่าดอกเบี้ยเขาได้ นึกออกไหมนึกออกไหม ผมเริ่มต้นจากติดลบ 700,000 บาท 680,000 บวกไอ้เจ้าไอ้4เจ้าเนี่ย 20,000 เป็น 700,000 พอดี เมื่อ22 ปีที่แล้ว แต่ทำธุรกิจที่นี่แค่6 เดือนได้กี่แสนเมื่อกี้จำได้ไหม5 เดือน ขึ้นตำแหน่ง manager ได้มา 600,000 กว่า ใช้หนี้ได้ไหม คุณอย่าเพิ่งไปรีบใช้หนี้ก้อนใหญ่ที่มันเป็นมา4 ปีตอนฟองสบู่แตกแต่คุณไปใช้หนี้120ก่อน 20,000ใช้ไปก่อน ผมมาใช้หนี้เขาตอนสิ้นปีครับไอ้หนี้ก้อนใหญ่ พอผมได้ เดือนที่8ขึ้น director เดือนที่8ผมได้แล้วที่นี่รู้ไหม2 รหัสผมเนี่ยขึ้น president มันว่าที่ president ก่อนตอนนั้นพอ11 เดือนเข้าเดือนที่2ผมเป็น president ผมรับเดือนที่8รวมรายได้ทุกรายได้ผมมาตอนนั้นประมาณวันละ30,000 กว่า ก็ประมาณเดือนตกล้านไหมตกล้านไหม ตกล้านแล้วก็เพิ่ม